อ่าขอต้อนรับฮะ
แม่พอ พอมารอบนี้ดนตรียาวเลยพี่
ดนตรียาวเลยสนุกสนานกันนะสิ
ให้รู้ว่ามันจะต้องแข่งสงครามกันดุเดือดกว่าเดิม
ใช่แล้วนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่รายการของเรานะครับกิ๊กดู๋ สงครามเพล
สงครามเพลง
ง เป็นการปะทะกันดุเดือดระหว่างอำเภอต่ออำเภอนี่มาถึงรอบที่สองแล้วนะฮะ
ใช่ครับยังเป็นรอบที่สองกันอยู่
คัดกันเข้ามาแล้วเพราะฉะนั้นคนที่เข้าประกวดในรอบนี้
ครับ
จะผ่านถ้าเป็นผู้ชนะมาแล้ว
อ่า
ใช่ไหมแล้วต้องผู้ชนะมาเจอผู้ชนะล่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
จากสิบหกทีมก็จะเหลือแปดทีม
แปดทีมตอนนี้
เสร็จแล้วก็จะจับฉลากกันใหม่
ใช่
แล้วก็จะเหลือสี่เหลือสองเหลือหนึ่ง
อ่าวันนี้คณะกรรมการของเรานะครับเริ่มต้นจากคุณเจนพบจบกระบวนวันคร
สวัสดีคัรับ
บ ครับ
ท่านที่สองครับเอมี่มรกตกิติสาระท่านที่สามน้อง
เจเน็ตเขียว
ฝนธนสุนทร
และคนสุดท้ายนะฮะนักร้องวัยรุ่น
ครับ
คุณเต้วิศรัตน์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สองอำเภอของเราเป็นใครครับพี่
อ่ามาจากอำเภอเกาะสีชังจังหวัดชลบุร
สีชัง
ี นะฮะ
จากการสำรวจนะครับในบรรดาเทปต่างๆที่ผ่านมานะครับสีชังเป็นคู่แข่งขันที่น่ากลัวที่สุด
ครับ ตอนแรกออกมาดูเหมือนจะร้องเพลงไม่ได้แต่ออกมาแล้วโอ้โห
อ่า ตัวใหญ่อะโอ้โหตัวใหญ่ใช่ป่ะ
โอ้โห โอ้โห โอ้โหทำไมพลังเสียงลีลาลีลาท่าทางของเธอเนาะโอ้ย
ขนาดนั้นเลย
ออกมาเป็นคำพูดใดๆไม่ได้ได้แต่อากาศโอ้โหอ้าวอ้าวโอ้โหไอ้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 
ได้แต่อ้วเฮ้ย พี่อันนี้อาหารเป็นพิษแล้ว
ไอ้ฟังกูเถอะ
สีชังดูซิว่าจะเจอกับใครนะครับวันนี้ผู้ที่เจอศึกหนักนะครับก็คือจังหวัดตราดครับ
อ่า อ่า
วันนี้มาเต็มที่
จังหวัดตราดนี่ออกแนวเด็กๆนะใช่ไหม
มีเด็กสองเด็กน้อยสองคนผู้ใหญ่หนึ่งคน
เด็กน้อยสองคนคือสามคนรวมกันแล้วอายุยังไม่ได้สองคนฝั่งผมรวมกัน ผลงานของทั้งสองอำเภอก่อนนะครับ
ครับ
ขอกราบ ขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่น การุณจากแฟนเพลง
มาจะกล่าวบทไป ถึงหัวใจ ผู้ชายคนนี้
ลมหายใจ หลุดไปในวงนาทีนี้ จนหัวใจ ลอยลงไปทันทีที่สบตา
ช่วยเชียร์พวกเราด้วยนะครับ ทีมตราดสู้สู้
เธอมันรักฉัน เธอก็พูดมา เธอจะมองหน้าทำไม ห่างกันสักพักห่างกันสักพัก หญิงคนอยากหลั่งน้ำตาเมินหน้านี้ รอให้หมนมองมัว ชั่วชีวิต เหมือนชาตินี้บาปนำ ช้ำใจ ไปนาน ร้องไห้ข้างพรใต้ต้นผักกาดาวข้างดอน ตอนฝนตกพรำๆกำลังกำมียังของข่อย
สีชังโซโซ
โอเค พร้อมยืนอยู่ตรงนี้แล้วนะครับอำเภอเกาะสีชังนะฮะแล้วก็อำเภอเมืองจังหวัดตราด
จังหวัดตราดนะครับ
นะครับก็นำได้นำสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับของทั้งสองอำเภอนะครับมาด้วยของดีของจังหวัดครับของ
ของฝาก
อ่า
โอ้โหเสียง
เฮ้ยเนาะ
เสียงสองปากไว้ นี่อะไรฮะเนี่ย
เอาเอาอะไรมาฝากครับ
อะไรฮะเนี่ย
เอ่อนี่เป็นปลาหมึกนะคะแล้วลูกปลากระตักนะคะ
ลูกปลากระตัก
จาก
อ๋อ
อ๋อนี่ไง
จากทะเลเขาล่ะ
ปลาหมึกนี่เป็นลูกปลากระตักผมเพิ่งรู้เฮ้ยผมเพิ่งรู้ว่า
เฮ้ยเหรอ
ฟังใหม่พี่
ก็คุณบอกอะ
ปลาอันนี้อันนี้ปลาหมึกนะ
อันนี้
ครับ
คะอันนี้แบบ
ปลาหมึก
นี่ปลาหมึก
ผ่า นี่แบบกลมนะคะ
อ่า
ปลาหมึกปลาหมึกแบบอะไรนะอันนี้
อันนี้
แบบกลม
อันนี้อันนี้แบบผ่าแบบผ่านะคะ
แบบแบบแผ่นกับแบบกลม แบบผ่าแล้ว
ตัวเขากลมแล้วที่เรามาผ่า
อ๋อแต่แล้วแล้ว
งามไหมคะ
ว้างามงามแต่
พี่พี่
กินให้หมด
จะคุยกันนานไหมงอมันหนัก
บอกเลยอ๋อนี่งอ
ไม่ใช่ง้อธรรมดานะครับ เป็นง้อพิเศษครับ
งอพิเศษครับ
ไม่จริงอะผมเห็นเงาะธรรมดาเนี่ยลูกแดงๆขนเขียวๆผมจำได้
เขาเงาะโรงเรียนครับ
เงาะโรงเรียน
เงาะโรงเรียนของสุราษฎร์ผมจำได้
อ๋ออันนี้ก็เป็นเงาะโรงเรียนเหมือนกันแล้ว
ของเราดียังไงตราดที่ตราดดียัง
โรงเรียนของเรา
เขาออกก่อน
ไง
เป็นโรงเรียนเอกชน
จังหวัดอื่นเลยครับ
ดีกว่าดีกว่าโรงเรียนรัฐบาล
เป็นเงาะโรงเรียนเอกชน
เป็นโรงเรียนเอกชน
ออกก่อนจังหวัดอื่นเลยครับ
ไม่ ออก จังหวัดตราดเนี่ยเงาะออกเป็นจังหวัดแรกของประเทศรับมอบไปก่อนไหมหนัก
รับมอบครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเรารับมอบกันตอนท้ายรายการนี่ให้เขาอุ้มไว้
อ๋ออุ้มไว้อุ้มไว้
เป็นของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่เอ้ยเจ้าหน้าที่มาเออเดี๋ยวมา เฮ้ยเอาไปแต่งอได้ไงเอาปลาหมึกไปด้วย
อะไร ใครใครไปเที่ยวจังหวัดตราดกับจังหวัดชลบุรีก็อย่าลืมของฝากแบบนี้นะครับ
ใช่ใช่ ใช่นี่คือสองอำเภอนะฮะอำเภอเกาะสีชังแล้วก็อำเภอเมืองจังหวัดตราด
ครับครบถ้วน เดี๋ยวได้ดูกันว่าใครจะเป็นผู้ผ่านเข้าไปในรอบต่อไปนะครับคือถ้าผ่านรอบนี้ได้ก็ใกล้ความจริงแล้วนะครับ
ใช่แล้ว อ่าช่วงนี้พักกันก่อน
พักกันก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเริ่มยกที่หนึ่งกันเลยนะครับในกิ๊กดู๋สงครามเพลง
เดี๋ยวมายกแรก
สนับสนุนโดย มาม่าหมูสับต้มยำน้ำข้น กรุงศรีเฟิร์สช้อย ข้าวเกรียบกุ้งฮานามิ นมผงตราหมีแอดวานซ์เอ็กซ์เพรสจากเนสเล่ เป๊ปซี่ดนตรีเต็มที่ด้วยกันได้ สนับสนุนโดย เบบี้ไม
นะครับรายการของเรานะครับกิ๊กดู๋สงครามเพลงนะครับต้องบอกว่ารอบนี้เป็นรอบที่สองแล้วเราได้ทีมเข้าแข่งขันมาสองแล้ว
ใช่ครับ สอง
ทีมนี้วันนี้จะได้อีกหนึ่ง
ทีมที่สามและสัปดาห์หน้าทีมที่สี่และจะจับฉลากแล้ว
นะฮะ อ่า อ่าโอเคแต่ตอนตอนนี้เนี่ยหลายๆคนที่อยู่ทางบ้าน
ครับ
อำเภอต่างๆก็อาจจะส่ง
สามารถสมัครเข้ามาได้นะครับเพราะว่าหลังจากเราได้
สมัครเข้ามาได้นะฮะ
Champ of the Champ แล้วเราก็จะเริ่มรอบใหม่กันเลย
อืม ใช่เพราะฉะนั้นสมัครกันได้แต่ตอนนี้เลยนะฮะที่อยู่หรือขึ้นอยู่ตรงนี้แล้วติดต่อเข้ามานะครับ
ใช่ครับ ครับเจ้าหน้าที่ของเราจะไปคัดตัวเองนะครับ
อ่ะ โอเคมาถึงตรงนี้รอบแรกยกแรกยกที่หนึ่ง
ยกแรกจะเป็นชื่อของศิลปินและต้องเอาเพลงของเขามาร้องเพลงอะไรก็ได้
โอเคฝั่งผมก่อนนะฮะอ่าโอเคแปดแผ่นป้ายนะครับฝั่งผมเลือกมาหนึ่งแผ่นป้ายครับแปดแผ่นป้ายเป็นอย่างนี้ครับ
เชิญครับ
กาแฟเนเจอร์กิฟต์นะครับเซเว่นอีเลฟเว่นสกอตร้อย ซีพี นะฮะทางด้านล่างนะครับคิทแคทครับกระดาษทิชชู่ซิล ศูนย์บริการรถยนต์บีควิกและสุดท้ายครับ ที เอ็ม บี เลือกหนึ่งแผ่นป้ายครับอันไหนดีครับ
อะไรดี
อันไหนดีครับ อันไหนดีฮะซิลโอเค
เซล
ซิลนะครับเป็นชื่อของศิลปินท่านใดต้องร้องของคนนั้นนะครับอันนี้ซิลเป็นชื่อของ พุ่มพวงดวงจันทร์โอ้โหนี่เข้าทางฝั่งผมเลยครับพุ่มพวงดวงจันทร์นี่ได้ทุกคนผมอยากจะบอก
มากมาก ใครๆก็ต้องอยากเปิดเจอป้ายนี้
แต่ว่าจะส่งใครมาร้องเท่านั้นเองร้องเพลงอะไรเอ้าอันนี้เอาใครร้องก่อนอ่าเพลงของพุ่มพวง
อ่าเอาเพนแล้วกันนะเพนแล้วกันนะคะ
คุณเพนอ่ะคุณเพนมาตรงนี้เลยคุณเพนจะร้องเพลงของพุ่มพวงเราถนัดอยู่แล้วเขาก่อนมาร้องเพลงของใครนะ
ค่ะ ของพุ่มพวงเหมือนกันค่ะ
เหมือนกันนะฮะคราวนี้ก็พุ่มพวงอีกครั้งหนึ่งชื่อเพลงอะไรครับเพลง
นักร้องบ้านนอกค่ะ
นักร้องบ้านนอกนะครับของพุ่มพวงดวงจันทร์ดนตรีมา
เมื่อสุริยนต์ ยามสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนา เสียจัง ป่านชะนี้คงคอยหวัง เมื่อไรจะกลับบ้านนา เมื่ออยู่เมืองกรุง ใจก็มุ่งแต่อยากจะดัง ด้วยความหวังอยากจะเป็นดา รา ลำบากลำบนก็จะทน ก้มหน้า ก่อนจะจากบ้านนา เพื่อนมันว่า ให้อาย ก่อนจากบ้านมาเพื่อน มันว่าให้ช้ำสวง ไปเป็นนักร้องให้เขาลวง มันเจ็บในสวงไม่หาย ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไร จะโชคดี เมื่อสุริยนต์ยามสนธยา จะกลับบ้านหน้าตอนชื่อเสียงเรา มี จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่ นักร้องมันนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่ และแฟน เพลง
ผมบอกแล้ว
แม่ลูกเอื้อน
ไก่ทอดไก่ทอดผมไม่มีฝีมือตกเน่
<laughs> มาฟังกรรมการว่าอย่างไรกันบ้าง
ฟังกรรมการเลยเอาจารย์เจนพบก่อนเลยครับอาจารย์ครับ
แหมผมชอบลีลาไอ้ตอนอะไรนะ
ทำไมฮะ
ไอ้ให้ล้วงอ่ะ
เป็นนักร้อง
ครับ
<laughs> มาเป็นนักร้องหรือไปให้เขาล้วง
คือผมถ้าเป็นผมผมก็ไม่กล้าล้วง <laughs> กลัวเจอปลาหมึกครับ โอ้ไม่น่าเชื่อนะครับขายไก่ทอดเหรอครับ
ทำไมฮะ
ครับ
ครับขายไก่
ค่ะ
โอ้โห
ทอด
ร้องเพลงดีนะ
อ๋อ
ร้องเพลงดีครับไม่น่าขายไก่ทอดมาได้เลยนะฮะเนี่ย
<laughs>
น่าจะไปร้องเพลงหรือไปทำอะไรอย่างอื่นไปเลยที่มันใช้เสียงอะ
ใจ เสียงร้องเป็นไงครับอาจารย์ครับ
เสียงร้องนี่เขาเรียกว่าศัพท์ทางเทคนิคคือมี
ฮะ
power มาก
อ๋อเสียงมี power
กำลังดีปอดแข็งแรง
ฮะ ครับ
อืม
นะครับ
ครับ
โอ้น่ากลัวครับน่ากลัว
นอกจากปอดแข็งแรงแล้วช่วงล่างยังแข็งแรงด้วยนะครับอาจารย์ครับ
ทีนี้
อ๋อครับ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 
ขออนุญาตข้ามไปเจนเน็ตเขียวเลยนะครับ
โอ้โห ตอนแรกมองเป็นแม่บ้านทหารบกนะคะ
ครับ ครับ
ว่าร้องออกมาแบบดีค่ะร้องดีเลยค่ะมีเสียงนาทรงนาสิกมีท่าทางโอ้ล้วงนี่ค่ะเหมือนอาจารย์เลยค่ะ
อืม อืมอืม <laughs> นะ
อารมณ์เพลงไม่ได้มาก ไม่ได้น้อยจนเกินไปพอดี
อ่า
คุณฝนครับอันนี้ฝั่งลูกทุ่งเลย
คน
ฟังแล้วรู้สึกชอบมากค่ะ
ครับ
ค่ะ
ลูกคอละเอียดมาก
อืม
แล้วก็
อืม
ลูกคอละเอียดเลยนะฮะ
เอ่อ ลูกคอละเอียดค่ะ
โอ
คือเขาจะมีความพลิ้วแล้วก็ร้องได้เป็นตัวของตัวเอง
้
ฟังแล้วมันลื่น
กลมกลืนกลมกลืน
ทำได้ดีมาก
กลมกลืน
ทำได้
ค่ะ
อ่า
ดีครับเอาละ
ทำได้ดีมากค่ะ
ดีมากครับคุณเพนยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมเชิญพักผ่อนเดี๋ยวผมไปฝั่งผมเลยนะ
โอเค ไปขายไก่ทอดต่อ เชิญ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 เฮ้คนแรกผม
มาถึงฝั่งอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับมีแปดแผ่นป้ายเช่นกันเริ่มจากแผ่นแรกทางนู้นครับ Attack Easy แว่น Beautiful Media Air ชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาตินลงมาข้างล่างนะครับเป็นข้าวไทยตราพันดีเป๊ปซี่สายไฟยูไนเต็ดและดัชชี่ครับเลือกแผ่นป้ายไหนดีครับ เลือกสายไฟยูไนเต็ด สายไฟพุ่มพวงเขาเจอไปแล้วใช่ไหม ใครๆก็อยากเจอพุ่มพวงและเพลงนี้คือ เพลงของ โอ้โห
โอ้โหคนนี้เป็นนักร้องเสียงเขาเรียกว่าเสียงใสเหมือนเหมือนชื่อเขาอะ
เราได้ไหมมีใคร
ชอบเลยครับชอบ
ชอบเลยใช่ไหมครับรักจันทร์ที่บางปะกงหรืออะไรครับเราเลือกเพลงอะไร
โอ้ชอบ
เอาขอเป็น
ครับ อะไรครับ
เก่าๆก็ได้ครับสาวงามเมืองพิจิตรครับ
สาวงามเมืองพิจิตรสดใสรุ่งโพธิ์ทองพอดีพี่ต้อยเนี่ยเขาชอบ
มา พี่ต้อยชอบเพราะว่าฟังอยู่ในนากุ้งบ่อยไง
ครับ ครับฟัง
อ่าพร้อมแล้ว สาวงามเมืองพิจิตรนะครับจากคุณต้อยเมืองจันทร์เอ่อเมือง
ครับผม
เมืองตราดเมืองตราด
ตราดครับ เมืองตราดเชิญเลยครับ